เรื่องมาก กินกินเข้าไปเถอะ ตกถึงท้องมันก็เหมือนกันนั่นแหละ มาทุกวัน เดี๋ยวหวานมากเดี๋ยวหวานน้อยทำเป็นราชากาแฟ แต่จริต หมันไส้
ลูกค้ารับอะไรเพิ่มเหรอคะ
อ๋อ พอดีพี่ลืมกระเป๋าตังค์อะค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปดูให้นะคะ อันนี้ของลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่ชม ลูกค้าเขาได้ยินหมดเลยมั้งพี่
โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอก ก็เรื่องมากจริงๆนี่
ถามจริง อยากตกงานปะ
เออเรื่องแค่นี้อย่าถึงกับต้องไล่หนูออกเลยนะคะ
อะไรที่ทำให้ลูกค้าได้แล้วมันอยู่ในเงื่อนไขที่ร้านทำได้อะก็ทำให้เขาไป แค่นี้เองชม มันยากตรงไหน
ยากเออไม่ยากค่ะ ชมทำได้ค่ะ
แน่ใจ พี่ให้โอกาสเธอครั้งสุดท้าย ถ้ายังปรับตัวไม่ได้ ก็เปลี่ยนที่ทำงานได้เลย
ชมสัญญานะคะ ว่าชมจะทำตามออเดอร์ตามที่ลูกค้าต้องการ ไม่นินทาลูกค้า แล้วก็พูดให้มีหางเสียงด้วยค่ะ
แล้วเดือนนี้พี่ก็จะไม่จ่ายค่าคอมด้วยนะ
ฮะ เอ้า คุณพึ่ง